รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แม้เธอลืมแต่ว่าฉันยังจำสิ่งดีๆที่ทำร่วมกัน ยังคิดถึง เรื่องราวที่ผ่านและยังคงมีน้ำตา ขังตัวเองอยู่กับภาพในใจที่ไม่เคยจะคืนย้อนมา ในค่ำคืนปวดร้าวฉันภาวนาให้เธอกลับมาตรงนี้กลับมาเพื่อรักกัน คือสิ่งเดียวที่ฉันมี ที่ทำให้ทุกวินาที ยังคงมีความหมาย ฉันรอเธอทุกเวลาต่อให้ฟ้าและดินสลายฉันจะยังหวังต่อไป ต่อให้เสียงหัวใจอ่อนล้า เพราะมีเธอคนเดียวที่อยู่ในดวงใจนานแค่ไหนจะรอเธอมา แม้ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้กับชาติหน้า อะไรที่จะมาถึงก่อนกัน อยู่ในดินแดนแห่งความหลัง อยู่ได้ด้วยความหวังในใจ ฉันรอเธอทุกเวลาต่อให้ฟ้าและดินสลายฉันจะยัง หวังต่อไป ต่อให้เสียงหัวใจอ่อนล้า เพราะมีเธอคนเดียวที่อยู่ในดวงใจนานแค่ไหนจะรอเธอมา แม้ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้กับชาติหน้า อะไรที่จะมาถึง ก่อนกัน
นี่คุณมีใครในใจหรือเปล่าคะ
มีครับ ก็คุณยังไงล่ะครับ
นางนั่นไม่ใช่ผี เป็นถึงลูกสาวเจ้าเมืองลับแลมีหน้า ฉันถึงกำจัดมันไม่ได้สักที
ที่หนูโดนยิงที่กลางหลังแล้วไม่เป็นอะไรเลย ก็คงเป็นเพราะว่าพลังของใบไม้ทองคำนี่ใช่ไหมคะ
เพราะถ้าหากยิงไม่เข้า ก็ต้องไม่มีเลือด
คุณทศเขามาช่วยหนูไว้อะค่ะคุณยาย
คุณทศเป็นใคร
ข้าก็จะได้รู้เสียทีว่าลูกข้าอยู่ที่ใด ก็ต้องรีบทำให้คุณทศจดจำได้เร็วที่สุด เพราะว่าเวลาของเราเหลือน้อยเต็มทีเจ้าค่ะ
สวัสดีครับ
จ้า
ทานน้ำก่อนนะครับ
จ้า ขอบใจจ้า
นี่ครับ ครับผมรอสักครู่นะครับพี่ทศกำลังตื่นแล้วก็กำลังออกมาครับผม
ไม่เป็นไรจ้ะไม่ต้องรีบหรอกนะ ยายน่ะแค่จะมาขอบคุณคุณทศที่ช่วยยายเนียไว้ <laughs> แค่พวกเรามารบกวนตอนเช้าอย่างเงี้ยก็เกรงใจอยู่เหมือนกันนะ
รบกวนอะไรกันครับพวกเราอ่ะคนรักๆชอบๆกันทั้งนั้นนะครับ
คุณพีคะ
ครับ
คุณพีจะหมายความว่าคนรักกันชอบกันหรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ครับผมจะสื่อแบบนั้นนะครับ
<laughs> คุณก็ยังหนุ่มยังแน่นนะไม่ต้องมาพูดจาภาษาโบราณกับยายหรอกพูดปกติอย่างที่คุณพูดอยู่ทุกวันน่ะยายฟังรู้เรื่องค่ะ
อ๋อครับผมก็อยากจะเป็นหนุ่มโบราณบ้างอะครับ <laughs> รอสักครู่นะครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
พี่เทศ พี่เทศ พี่ยังมีชีวิตอยู่เหรอ
เมื่อกี้คุณยายเรียกผมว่าเท่เหรอครับ
ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ คุณแค่หน้าเหมือนเพื่อนของยาย ที่ชื่อพี่เทศ เหมือนมาก เหมือนจนแทบจะเป็นคนคนเดียวกัน
ผมว่ามัน คงจะเหมือนผมอะครับ ที่ไม่แปลกหรอกครับที่ คนจะทักผมว่าหน้าผมเหมือนกับจัสตินบีเบอร์ เพราะว่าหน้ามันเหมือนกันอย่างกับฝาแฝดจนปฏิเสธไม่ได้อะครับ
พอเลยพอเลยมีอะไรก็ไปทำไป
<laughs> งั้นผมขอตัวนะครับ ขอโทษนะครับ
อย่าไปถือสาพีเขาเลยครับเขาชอบเล่นไปทั่วแบบนี้แหละครับ เพื่อนคุณยายคนนั้น ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
ยายก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ ว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน แล้วก็เป็นยังไง เนี่ยยายขอคุยกับคุณทศหน่อยนะจ๊ะ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเนี่ยออกไปข้างนอกก่อนนะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวยายจะลงไปคุยกับคุณทศเองนะ
งั้นเดี๋ยวผมพาไปครับ
จ้ะ
ครับ เชิญครับ
พี่เทศ ข้าขอโทษ
เฮ้ยอย่าทำอย่างนี้ครับคุณยาย
พี่คงยังไม่หายโกรธข้าใช่หรือไม่ ข้าไม่ได้ตั้งใจ ที่จะทำให้ผู้ชายในเมืองต้องตาย ตัวของข้าเอง ก็มิกล้าบากหน้ากลับเมืองลับแลอีกแล้ว ทุกวันนี้ ข้าต้องรับกรรม เพื่อชดใช้ความผิดที่ได้ก่อไว้ อย่างเจ็บปวดหัวใจยิ่ง จนมิอาจจะลบเลือนได้
คุณยายพูดเรื่องอะไรครับ ผมไม่เข้าใจ
พี่คงจำข้าไม่ได้ ข้า มัลลิกานาลียังไงเล่า
ที่แท้คุณยายก็คือ มัลลิกานาลี เพื่อนรักของปางทิพย์มณฑาทองใช่ไหมครับ
พี่เทศ พี่เทศจำข้าได้แล้ว
คุณยายฟังผมดีๆนะครับ ผมชื่อทศ ไม่ใช่เทศครับ
แล้วทำไม คุณถึงรู้จักปรางทิพย์มณฑาทอง กับมัลลิกานาลีได้ยังไง
เรื่องมันซับซ้อนนะครับ ผมไม่ได้แค่รู้จักคุณปรางทิพย์มณฑาทองเท่านั้นนะครับ แต่ผมยังรู้เรื่อง ที่ผู้ชายในเมืองต้องตายด้วย
เรื่องทั้งหมด มันเป็นความผิดของยายเอง ยายหูเบา หลงเชื่อคำคนบาป ยายผิดเอง ยายผิดเอง ยายผิดเอง
คุณยายเป็นไรครับ คุณยาย พี่นุรีบไปตามคุณเนียมาเร็วครับ
ได้ครับได้ครับ
คุณยายหายใจลึกๆไว้นะครับ
คุณเนีย คุณเนียครับ เชิญล่างหน่อยครับ
คุณยาย คุณยายคะ โทษค่ะรีบพายายไปหาหมอดีกว่าค่ะ
ครับ
โอ๊ยคุณยาย
ระวังนะครับ
ระวังครับเชิญครับเชิญครับ
ค่อยๆนะครับ ค่อยๆลงนะครับ
ระวังนะครับระวังนะครับ
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
โรคหัวใจกำเริบหมอช่วยคุณยายด้วยนะ
ใจเย็นก่อนนะเนี่ยคุณยายครับใจเย็นนะครับค่อยๆเดินนะครับ ค่อยๆเดิน
ขอบคุณค่ะ
เนี่ย รอข้างนอกก่อนนะ
ใจเย็นนะ คุณยายถึงมือหมอแล้ว คงไม่เป็นไรหรอก
ค่ะ
เขาไม่ได้อยู่ที่นี่ หรือว่าจะไปกินข้าวที่ร้านในหมู่บ้าน
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวฉันจะรีบตามไปนะแก แม่ แม่
จ๋าลูก
เดี๋ยวฉันไปอนามัยก่อนนะจ๊ะพอดีว่ายายของเนี่ยเป็นลมมาจ้ะ
อ้าวแล้วคุณยายเป็นอะไรบ้างหรือเปล่าล่ะลูกฮะ
ตอนนี้หมอกำลังตรวจอาการอยู่จ้ะ แต่ว่าโชคดีนะจ๊ะที่คุณทศอ่ะพายายไปหาหมอทัน งั้นฉันเอารถไปนะจ๊ะ ขากลับจะได้รับยายกลับมาด้วย
ได้ลูก
เกิดอะไรขึ้นคะ คุณทศพาใครไปอนามัยเหรอคะ
อ๋อคุณยายของหนูเนียนะจ๊ะ
งั้นฉันขอไปด้วยได้ไหมคะ
ก็ดีเหมือนกันค่ะเผื่อเกิดอะไรขึ้นจะได้ช่วยกันทัน
เชิญขึ้นรถแล้วครับ
เชิญทางนี้ค่ะ
ขับช้าๆนะอย่าเร็วมากนะลูก
เ
อุ๊ย อะไรเนี่ย
จะออกมาก็ออกมาให้เห็น อย่าหลบหลบซ่อนๆ
เจ้าแม่พูดกับใครอ่ะ เชื่อไม่เห็นมีใครเลย
ฉันบอกว่าให้ออกมาไง
ไม่ชินสักที
เก่งเหมือนกันนี่ คิดว่าจะเก่งแค่เรื่องหลอกชาวบ้าน ที่แท้ก็มีวิชาพอตัว
มีอะไรก็พูดมา
ฉันมาบอกวิธีกำจัดนางปรางทิพย์มณฑาทอง
ว่ามา
คืนนี้เป็นคืนก่อนวันอมาวสี นางปรางทิพย์มณฑาทองจะกลายร่างเป็นยายแก่ปีศาจ และมันก็จะอ่อนแอไม่มีกำลัง เธอต้องเข้าไปจับมันมาให้ได้
ยายแก่นั่น ก็คือนางปรางทิพย์เหรอ
เชื่อมว่าแล้วมันทำเป็นมาหลอกว่าเป็นยายที่แท้ก็เป็นตัวตนของมันนี่เอง เจ้าแม่ต้องจับตัวมันให้ได้นะ คุณทศน่ะจะได้มองเห็นสักทีว่าเจ้าแม่ทั้งหวังดีแล้วก็จริงใจขนาดไหน
ฉันจะต้องทำยังไง
เราต้องช่วยกันเปิดโปง ให้ชาวบ้านเห็นว่านางนี่เนี่ยเป็นผีร้ายที่จับผู้ชายไปบูชายัญ ผู้ชายในหมู่บ้านต้องตาย ก็เพราะว่านางปรางทิพย์มณฑาทอง
คุณทศจะได้มองเห็นความดีของเจ้าแม่สักที มันกำลังรีบล่ารายชื่อชาวบ้านอยู่
นี่มันโดนหนักขนาดนี้มันยังไม่ยอมถอยอีกเหรอ
เท่านั้น
เดี๋ยวฉันดูแผลหน่อยนะ โอ้ย คุณยาย
รักยังคงอยู่ตรงนั้นในใจและไม่มีสิ่งใดลบมัน ฉัน รอเธอทุกเวลาต่อให้ฟ้าและดินสลายฉันจะยัง หวังต่อไป ต่อให้เสียงหัวใจอ่อนล้าเพราะมีเธอคนเดียวที่อยู่ในดวงใจนานแค่ไหน